สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาแกะพัสดุอีกแล้วนะคะบาย สั่งเอง
<laughs> เอาแกะสิสั่งเองใครจ่าย
สั่งเองแม่จ่าย
<laughs> แต่เดี๋ยวต้องใช้หนี้แม่นะ สั่งอะไรมากล่องเบลบาร่า มีคนหนีเข้าบ้านเอ้ยมีตัวหนึ่งหนีเข้าบ้าน <laughs> ไปละ
อ่ะ ไป
ไปนอนละ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อ่ะอ่ะอ่ะจะลงมาอีกแล้ว
เอาขึ้นไปแล้วจะลงมา
อืมจะมาดูพี่แก่เปล่า มาลงมาเร็วสายไหม
ขึ้นไปได้แต่ลงเองไม่ได้
<laughs> แน่นะ
ใช่แล้ว ออกมาแล้ว เออนี่เลย
โอ้พัง ไหนดูดิ
เฮ้ยสวยค่ะ
ข้างหลังเราเอาไปติดแต่ตรงหน้ารถได้ไง ไหนดูซิเอาออกมาซิอ๋อ
สวยมาก
มันต้องใส่ถ่าน ยังไม่มีถ่าน โอ้โห นี่นะ มันคือ <laughs> พวงมาลัยขับรถนั่นเอง
อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืมไฟเลี้ยวใช่ไหม อันนี้แต่อันนี้แต่
อันนี้เพลงอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวมันต้องใส่ถ่านก่อน โอเคอะเดี๋ยวถ้าใส่ถ่านติดหน้ารถแล้วเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ ไปบ๊ายบาย